สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวนอนนาชาแนล มื้อนี้มาพบพ้อกับพี่น้องอยู่ จากมื้อเช้านั้นเนาะครับผมที่บ่าวนอนนาโพสต์ทางเพจไปก็คือ ทางทีมงานเนาะครับผมรถแพรวพราวนี่ประสบอุบัติเหตุเนาะครับผม รถหางเครื่องรถนักหางเครื่องนักร้องเนาะครับเนาะ ก็ โดยสารก็ตามนั้นแหละครับ10คนเนาะครับผม ก็ เลิกงานจากร้อยเอ็ดเนาะครับเลิกงานจากร้อยเอ็ดกลับมาฮอดประมาณ สิตี 3แล้วครับผมมาประสบอุบัติเหตุอยู่ ก่อนเข้าทรายมูลเนาะครับเนาะ ก่อนเข้ากุดชุมเนาะก่อนเข้ากุดชุม กะ บ่าวนอนนาก็เพิ่งทราบข่าวมื้อเช้านี้เนาะครับเนาะ ก็เช้ามืดอะครับผมอาเยาโทรมาบอกเนาะครับเนาะ <coughs> ก็คือเจ็บหนักอีหลีก็มีไอ้ อายุ้ยเนาะครับเนาะนิลุยกับ ไอ้พ่อใหญ่ธินกรเนาะไอ้ธินกร เพิ่นก็ไอ้ธินกรนี่ก็อยู่ตอนนี้ครับตอนนี้เขาผ่าตัดอยู่ไอ้โรงพยาบาลยโสนะครับอยู่โรงพยาบาลยโส แล้วก็ ไอ้นิลุยเพิ่นมื้อเช้านี่เพิ่นก็อยู่ยโสนำล่ะครับผมก็เพิ่นก็เอ็กซเรย์อิหยังวัดความดอกความดันอิหยัง ก็ มันยังมีสติดีครับยังมีสติดีก็คือเหตุผลที่ส่งตัวมาอุบลก็คือเครื่องหมอกเครื่องมือเพิ่นก็สิทันสมัยแล้วก็เฉพาะทางนะครับผมแต่ว่าอาการตอนนี้ก็ ถือว่าดีขึ้นครับอาการดีขึ้นความดันก็ดีขึ้นครับผม ตอนนี้ก็ บ่ได้เข้าไปถ่ายข้างในเนาะครับมันกลัวโรงพยาบาลก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องเพื่อที่ว่าผู้ที่เป็นห่วงก็ได้ทราบของทราบข่าวเนาะครับเนาะให้กำลังใจกันครับพี่น้องแล้วก็ทีมงานที่อยู่ที่มานำกันก็คือเจ็บเล็กน้อยก็ตอนนี้ก็ อยู่สำนักงานเนาะครับอยู่สำนักงานก็บอสแพรวพราวเพิ่นก็ดูแลอยู่แล้วก็ ย่างฟอกย่างไฟกันอยู่นะครับเนาะก็เจ็บเล็กน้อยก็ ขวัญกำลังใจก็ให้พี่น้องสุผู้สุคนครับผมเข้ามาให้กำลังใจทีมงานสุผู้สุคนเด้อครับผมให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ผ่าน เข้าเคราะห์ครั้งนี้ไปนำกันครับผม ให้สุขอสุคนครับหายปลอดภัยเนาะครับเนาะ ก็บรรยากาศก็เดี๋ยวสิคอยอัปเดตให้พี่ให้น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับผมติดตามครับติดตามกดติดตามแล้วก็ กดถูกใจแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสุผู้สุคนครับผู้ดอกผู้ใดทั้งหมดครับผม กราบ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวนอนนาก็ออกมาข้างนอกก่อนมาเว้าข้างนอกเพราะว่าเว้าข้างในบ่ได้ครับผมตอนนี้อายุก็อยู่ในห้องฉุกเฉินอยู่นะครับเนาะก็วัดความดันวัดเลือดหยังตอนมาก็ มาจากยโสนะครับผมก็มาครับอาต้อมเนาะอาต้อมก็นั่งมานำกันก็จับมือกันดีอยู่ครับจับมือแน่นอยู่ถามหยังเราก็มีสติอยู่ครับ ผลของการเอ็กซเรย์สมองของ นิลุยเนาะครับผมก็ ปกติครับบ่มีหยัง ผิดปกติครับ แล้วก็ ของ ไอ้ดินกรก็ ครับก็อาการเอ็กซเรย์เนาะครับผมอาการเอ็กซเรย์ก็ ถือว่า เป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่าบ่มีหยังผิดปกตินะครับก็ดีเทิงไอ้หนิงธินกรแล้วก็อายุ้ยเนาะครับเนาะ ก็สบายใจไปในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อจากนี้ก็เป็นการของพี่หนิงนี่ก็คือ เพิ่นขึ้นไปผ่าตัดนะครับขึ้นไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลยโสเนาะบ่ได้ ส่งตัวมาพี่เพราะว่าไอ้หนิงธินกรเพิ่นก็เป็นภายนอกเนาะครับผมเพิ่นก็ ไป ก็บ่ได้เป็นหยังหลายแต่ว่าอายุเองก็คือซี่โครงเพิ่นเนาะซี่โครงมันหักแล้ว ก็ส่งตัวมาพี่เพื่อที่ว่า เครื่องหมอเครื่องมือเนาะครับเนาะดูแลหมออย่างใกล้ชิดเฉพาะทางเนาะครับผม ก็จั่งใดก็อาการ เป็นจั่งใดแล้วก็ความคืบหน้าเป็นจั่งใดก็สิอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็ ให้พี่น้องนะครับส่งกำลังใจให้ทีมงานสุผู้สุคนนะครับผม ให้ ผ่านพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปนำกันเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณครับส่งกำลังใจมาให้เด้อครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับคร่าวๆก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ติดตามกันต่อไปคลิปหน้าเนาะครับผมสวัสดีครับ
ดำ ดำ